อของการทำโครงหลังคานะครับ ที่วัดยวดจังหวัดอยุธยานะครับ ครับผมอันนี้ครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดยวดนะครับอำเภอเสนาจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้นะครับเราก็มาอัปเดตงานที่วัดยวดนะครับ อ่างานตอนนี้นะครับ footing นี้นะครับ จบหมดแล้วนะครับพื้นปูนก็เทแล้วนะครับ เทเทเทเป็นสัดส่วนตรงนี้แล้วครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพื้นปูนนะครับ อ่าก็เหลือในเรื่องของงานเหล็กที่จะตั้งนะครับ อันนี้เป็นงานโครงหลังคานะครับ ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เมตรนะครับ อ่าก็จะมีตัวตัวนี้เสา เอส บี นะครับ อ่าตัวนั้นจะเป็นชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลืออีกสองตัวเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูครับมา อ่านี่เรา มีหมูป่าด้วยนะครับ <laughs> หมูป่า ที่วัดนี้มีทั้งควายเผือกทั้งหมูป่าด้วยนะครับ สวยงาม ก็ไว้เป็น ทำพิธีทางศาสนานะครับ อ่าโครงหลังคานี้นะครับ ทางอบจทำให้วัดครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งนะครับ เราก็มาดัดหน้างานนะครับ เก็บรองพื้นแล้วนะครับ ก็มีการดัดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอ่าทีมช่างก็เป็นของช่างชินนะครับอ่าช่างชินทำม้วนเดียวเลยครับ คนเดียวเลยนะครับ เนี่ย ไม่ใช่คนเดียว <laughs> ทีมช่างชินนะเป็นเป็นชุดเดียวที่ทำทั้งหมดเลย นะครับ ช่างชินนะครับ นะฮะทำทั้งหมดเลยฮะทำโครงหลังคาได้ด้วยนะครับ นะฮะปูหญ้าเทียมก็ได้ทำโครงหลังคาก็ได้นะครับ งานค่อนข้างอเนกประสงค์ครับทำได้เกือบทำได้หมดครับ เพราะมีความความชำนาญทางด้านนี้โดยตรงนะครับ อ่ะ ก็อีกอีกประมาณสักเดือนกว่าๆก็จะหมดสัญญาแล้ว แต่ว่าเราจะเร่ง ให้ทัน ก่อนออกพรรษานะครับต้องบอกงี้เพราะเพื่อที่จะให้ทาง ชุมชนแถวนี้นะครับ เข้ามาใช้บริการเข้ามาใช้พื้นที่นะครับ ตรงนี้ได้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ